มหาวชิราลงกรณ์ โดยท่าน ได้กล่าวถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดรอบ 28 กรกฎาคม ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสืบสานการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ครอบคลุม เช่น ด้านการสาธารณสุข เพื่อให้ได้รับการดูแลรักษาความช่วยเหลือแก่ราษฎร ในยามที่ประสบเหตุ น้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาพระบาท ได้นำมาซึ่งความปิติซาบซึ้งไป ในสุภวาระมงคลสมัย พุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้า
แห่งภูวนัย มิ่งขวัญเกล้า ยศไกลในแหล่งล่า พระบารมีแผ่ปกไปในด้วยหัวใจ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวัสดิ์สมัย พิพิธพรปกเกล้าของ
ค่ะและจะเรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลง
การช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์แก่ประชาชนเพิ่มความสามารถด้านการช่วยเหลือประชาชนได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งได้กำหนดพิธีมอบ3เครื่อง และได้พิจารณามอบให้โรงพยาบาลแพร่หัว เนื่องในโอกาสมหา พระราชพิธี 567 ณ ห้องประชุมฉัตรช่อแฮสมควรแล้ว จึงขอเชิญผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะหลังจากที่ประกอบพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์กับท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยก็ยังจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่ที่เดิมซึ่ง ค่ะทางโรงพยาบาลแพร่นะคะก็จะได้มีอุปกรณ์นะคะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนจังหวัดแพร่และทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมบันทึกภาพทำเดิน สมาชิกนะคะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ค่ะ การค่ะ ซึ่งคณะของโรงพยาบาลแพร่บันทึกภาพร่วมจากนั้นจะเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
พี่ขอย่อนิดนึงครับน้องขอย่อนิดนึงโอเคครับขอบคุณครับ
เป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านรอง ค่ะ มีหัวหน้าค่ะเดี๋ยวช่างภาพสื่อมวลชน ท่านรองเสรีลองวัดดูนะคะ นั่งวัดความดันนี่นั่งแบบสบายๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ค่อยๆเดี๋ยว ท่านรองเสรีไม่กล้าวัดนะคะกลัวความดันสูง ผลการวัดความดันปกติขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ใส่ปลอกนิดนึง นี่ค่ะ วัดปุ๊บนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ค่ะ หนูว่า